ช่องรู้รักประจักษ์ภาษา ในวันนี้เราจะมาศึกษากันในเรื่องคำภาษาต่างประเทศในภาษาไทยค่ะคำยืมภาษาอังกฤษ เรามาดูกันว่าเรามีวิธีการอย่างไรในการยืมคำภาษาอังกฤษมาใช้ในภาษาไทยของเรานะคะ 1 ค่ะ การทับศัพท์ คือการเขียนคำภาษาอังกฤษที่เรายืมมาใช้ด้วยตัวอักษรภาษาไทย เขียนตามอักขระวิธีการเขียนแบบภาษาไทย ตัวอย่างเช่นคำว่ากราฟ G R A P H เมื่อมาเขียนเป็นภาษาไทย จะได้ว่า ก ร R f อ่านว่ากราฟค่ะ 2 ค่ะ การบัญญัติศัพท์ หรือที่เรียกว่าศัพท์บัญญัตินะคะ เป็นการสร้างคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ เพื่อที่จะทดแทนการใช้คำทับศัพท์ค่ะ ตัวอย่างเช่นคำว่า reform นะคะ แทนที่เราจะเขียนคำทับศัพท์ว่า reform เราก็มีการสร้างคำศัพท์ขึ้นมาใหม่ก็คือคำว่าปฏิรูปค่ะ โดยคำศัพท์ที่สร้างขึ้นมาใหม่นี้นะคะ จะต้องได้รับการรับรองนะคะ จากราชบัณฑิตยสถานค่ะ 3 ค่ะ การนำคำยืมภาษาอังกฤษมาดัดแปลงเป็นคำภาษาไทยนะคะ โดยแปลให้มีความหมายตรงกับในภาษาอังกฤษค่ะ เช่นคำว่า blacklist ในภาษาไทยเราจะใช้ว่าบัญชีดำ teaspoon ในภาษาไทยเราก็จะใช้ว่าช้อนชาเป็นต้นค่ะ เราจะมาดูกันว่าคำยืมในภาษาอังกฤษมีลักษณะอย่างไรบ้างนะคะ 1 ค่ะ มักจะเป็นคำหลายพยางค์ เช่น ไวโอลิน แซกโซโฟน วิตามิน 2 ค่ะ คำที่เรายืมมาใช้เราจะเขียนรูปคำตรงตามเสียงในภาษาเดิมด้วยการทับศัพท์นะคะ อย่างเช่นคำว่า London ตัว L ก็จะเปลี่ยนเป็นลอลิง ตัว O จะเปลี่ยนเป็นออ่างหรือสระอ ตัว N จะเปลี่ยนเป็นนอหนู ตัว D จะเปลี่ยนเป็นดอเด็ก ตัว O ก็จะเปลี่ยนเป็นสระอนะคะ ส่วนตัว N ก็จะเป็นนอหนูค่ะ พยายามถอดเทียบกับเสียงเดิม นอกจากนี้ก็จะมีตัวอย่างเช่นคำว่าโอโซน กราฟ คลินิก ที่เราพยายามเขียนให้ตรงตามเสียงเดิมในภาษาอังกฤษดังตัวอย่างนี้นะคะ แต่ก็มีบางคำนะคะ ที่มีคำและเสียงที่ผิดเพี้ยนไปจากรูปคำเดิมในภาษาอังกฤษค่ะ แต่เราก็ยังใช้กันอยู่นะคะ เพราะว่าเราใช้กันมานานแล้ว อย่างเช่นคำว่าอังกฤษ และคำว่าปอนดังตัวอย่างที่เห็นนี้เลยค่ะ ข้อสังเกตที่ 4 นะคะ ชนิดและหน้าที่ของคำเปลี่ยนไปจากเดิม เดิมเป็นคำภาษาอังกฤษอยู่ในรูปของคำนาม เมื่อไทยยืมมาใช้เป็นคำกริยาค่ะ อย่างเช่นคำว่า corruption คำว่า diet จะสังเกตเห็นว่าในภาษาอังกฤษนะคะ จะมีชนิดของคำเป็นคำนาม แต่พอไทยเรายืมมาเป็นคำยืม corruption และ diet ก็กลายเป็นคำกริยานั่นเองค่ะ ข้อสังเกตข้อที่ 5 นะคะ มีการปรับระบบเสียงภาษาอังกฤษตามระบบเสียงของภาษาไทย เช่น การปรับเสียงของพยัญชนะต้นของคำว่ายิปซี ที่เปลี่ยนจากเสียง G เป็นเสียง Y ส่วนการปรับพยัญชนะท้ายก็จะมีการปรับให้เข้ากับเสียงของตัวสะกดในภาษาไทย เช่นคำว่า golf อ่านว่า golf ตรงตามตัวสะกดมาตราแม่กบ คำว่า apple อ่านว่า apple ตรงตามตัวสะกดมาตราแม่กบและแม่กน สาเหตุของการปรับระบบเสียงก็เพื่อให้คนไทยเราออกเสียงได้อย่างคล่องปากนั่นเองค่ะ ข้อสังเกตที่ 6 ใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตหรือการันต์กำกับที่พยัญชนะท้ายคำหรือพยัญชนะที่เราไม่ต้องการให้ออกเสียง ตัวอย่างเช่นคำว่า card C A R D card ตัว C เมื่อเทียบเป็นภาษาไทยจะเท่ากับกอไก่ ตัว A เท่ากับสระอา ตัว R เท่ากับรอเรือ ตัว D เท่ากับดอเด็ก แต่เราไม่ต้องการให้รอเรือออกเสียง จึงใช้เครื่องหมายทัณฑฆาตกำกับไว้กลายเป็นตัวรอการันต์ และอ่านออกเสียงคำนี้ว่า การ์ด นอกจากนี้ก็ยังมีตัวอย่างเช่นคำว่าฟาร์ม คำว่าโมเมนต์ ดังที่ปรากฏนี้เลยค่ะ ข้อสังเกตที่ 7 คำที่มาจากภาษาอังกฤษ ไทยมักจะตัดพยางค์ให้สั้นลง เพื่อนำไปใช้ในกรณีที่ไม่เป็นทางการ เช่นคำว่าฟุตบอล เราใช้คำว่าบอล มอเตอร์ไซค์เราใช้คำว่ามอไซค์วอลเลย์บอล เราใช้คำว่าวอลเลย์เป็นต้น ข้อสังเกตที่ 8 มีการเพิ่มเสียงพยัญชนะควบกล้ำ คือคำภาษาอังกฤษที่ใช้ในภาษาไทย จะมีเสียงพยัญชนะควบกล้ำเพิ่มขึ้น ได้แก่ ทร บร บล ฟร ฟล และดร เช่นคำว่า ทรานซิสเตอร์ บรอกโคลี เบรก บล็อก ฟรี ดราฟ ดรอป ฟรุตสลัด ดังตัวอย่างนี้เลยค่ะ ข้อสังเกตที่ 9 มีการเพิ่มเสียงตัวสะกดหรือเสียงพยัญชนะท้าย คำยืมภาษาอังกฤษทำให้เรามีเสียงตัวสะกดเพิ่มขึ้นมา ได้แก่ ฟอฟัน ลอลิง ซอโซ่ ชอช้าง สอเสือ และสอศาลา ซึ่งเป็นเสียงเกิดใหม่ เช่นคำว่า พิซซ่า แคชเชียร์ โบนัส เทนนิส อีเมล โฟกัส เป็นต้นค่ะ วันนี้มีคำทับศัพท์ภาษาอังกฤษที่มักเขียนผิดมาฝากค่ะ ไปดูกันเลย